สวัสดีครับ กลับมาพบกับหมอพิเชฐใน YouTube Channel หมอพิเชฐกับเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพการแพทย์ การแพทย์แผนไทย แล้วก็เรื่องของสมุนไพรนะครับ ในช่วงนี้ก็พยายามที่จะนำเสนอองค์ความรู้ ซึ่งเป็นความรู้พื้นฐานในการวิเคราะห์ความเจ็บไข้ได้ป่วย โดยอาศัยองค์ความรู้ทางการแพทย์แผนไทยแบบมีเหตุมีผลมีหลักการ มีหลักวิชา เพื่อจะให้คนไทยเนี่ยได้เข้าใจครับว่าความรู้ทางแพทย์แผนไทยเนี่ยที่มีชื่อเรียกอย่างนั้นเรียกอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วล้วนมีกลไกการอธิบายที่เป็นเหตุเป็นผล มันไม่ใช่เป็นแค่ความเชื่อนะฮะมันไม่ใช่เป็นแค่ความเชื่อ อยากให้คนไทยได้เข้าใจนะครับ แล้วก็แม้แต่ในกลุ่มของแพทย์แผนปัจจุบันเองก็จะได้เข้าใจว่าการใช้องค์ความรู้ทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยก็เป็นการใช้องค์ความรู้ที่ต้องมีหลักวิชาเป็นศาสตร์นะอาจจะไม่ได้ถูกเรียกว่าเป็นวิทยาศาสตร์แบบแผนปัจจุบัน แต่มันก็เป็น traditional science นะฮะเป็นศาสตร์แผนดั้งเดิมได้นะครับ ก็เหมือนกับการใช้การแพทย์แผนโบราณ ancient medicine กับการใช้คำว่าการแพทย์ดั้งเดิมเนี่ย traditional medicine เนี่ยจริงๆบางคนก็อาจจะไม่ค่อยชอบว่าจะมาเปลี่ยนฉันเคยเป็นแพทย์แผนโบราณดีๆจะมาเปลี่ยนชื่อฉันเป็นการแพทย์แผนไทยหรือที่เป็นแพทย์การแพทย์ดั้งเดิมเป็นการแพทย์ทางเลือกซึ่งจริงๆเราต้องยอมรับว่าเราอยู่ในโลกของสังคมหมู่มากอยู่ในโลกที่เป็น globalization ส่วนตัวผมนะคำว่าดั้งเดิมเนี่ยมีความหมายที่ลึกซึ้งนะฮะคือเป็นของที่มันมีอยู่มาตั้งแต่นมนานแล้วนะแต่ดั้งแต่เดิมแล้วแต่มันยังอยู่มาจนปัจจุบันแล้วมันยังมีประโยชน์มีคุณค่าอยู่มันไม่ใช่ของลายครามที่เอาไว้ไปในผลิตภัณฑ์เอาไว้แค่มองชื่นชมแค่นั้นนะแต่มันสามารถเอามาปรับใช้ประโยชน์ได้มันก็ยังมีความเป็น traditional เหมือนประเพณีวัฒนธรรมของเราหลายเรื่องที่ยังเป็น tradition ของเราที่เราจะทำอยู่มันก็ไม่ได้ล้าสมัยนะฮะเพราะว่ามันก็สอดคล้องกับวิถีชีวิตในหลายๆเรื่องอ่ะถ้าล้าสมัยเราก็เลิกสาดน้ำสงกรานต์สิใช่ไหมฮะเราก็เลิกลอยกระทงเราก็ไม่ได้เลิกนะแต่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปบ้างโดยการให้มันเหมาะกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ในปัจจุบันซึ่งองค์ความรู้ทางการแพทย์แผนไทยก็เหมือนกันพื้นฐานหรือ basic อ่ะมันมันมีประโยชน์พื้นฐานหรือ basic เนี่ยมีความเป็นศาสตร์มีความเป็นตรรกะแต่ว่าเราจะอธิบายหรือเอามาวิเคราะห์มาใช้ได้อย่างเหมาะสมและถูกต้องได้อย่างไรนะครับซึ่งหลายคลิปผมก็พยายามเทียบเคียงให้เห็นกับองค์การแพทย์แผนปัจจุบันซึ่งผมไม่ได้บอกว่ามันอาจจะเป็นอันเดียวกันนะแต่ลักษณะของการทำหน้าที่ลักษณะการทำงานเนี่ยมันคล้ายๆกันนะ ถ้าผมผมเคยเขียนในตำราผมบอกว่ามันไม่ใช่ is am are นะไม่ใช่เป็นอยู่คือนะ แต่มันเป็น as same as ลักษณะคล้ายๆอ่ะ นะเป็นลักษณะคล้ายๆกันมันทำหน้าที่คล้ายๆกันแต่มันก็ไม่ได้คล้ายกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับเหมือนเราบอกว่าพี่น้องสองคนหรือเพื่อนสองคนนี่หน้าตาคล้ายกันเนาะเนี่ยคล้ายกันก็ไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะลักษณะแบบนั้นเนาะอันนี้ก็ต้องอยากให้มีความเข้าใจเราพูดกันเรื่องของเบญจมหาภูตรูปพูดของเบญจขันธ์ถ้ามันปกติก็ไม่มีอะไรใช่ไหมครับเกิดขึ้นตั้งอยู่แบบปกติแต่มันไม่ใช่มันเกิดขึ้นนะเป็นชาติแล้วก็ตั้งอยู่เป็นจรณะคือมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆบางช่วงมันอาจจะเปลี่ยนไปในทางกำเริบบางช่วงอาจจะเปลี่ยนไปทางหย่อนบางช่วงก็จะเปลี่ยนไปทางปกตินะกำเริบหย่อนพิการหรือปกติมันก็จะเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นตัวอวัยวะหรือตัวธาตุหรือจะเป็นตัวควบคุมธาตุก็ตามให้ความผิดปกติอย่างนั้นเนี่ยถ้าเราอธิบายความผิดปกติเราจะต้องอธิบาย ให้ชัดเจนมันมีคุณสมบัติของมันมากขึ้นไปเปล่าหรือมันทำหน้าที่มากขึ้นไปเปล่า อันนั้นก็จะบอกว่ากำเริบละ แต่ถ้ามันทำหน้าที่น้อยลงหรือมันมีคุณสมบัติของตัวมันน้อยลงอ่ะอันนี้ก็เรียกว่าหย่อนละเช่น ปกติน้ำตาเราก็มีนะเนี่ยหล่อเลี้ยงอยู่เงี้ย เนี่ยปกตินี่สมดุลอัดสุ ธาตุน้ำสมดุล แต่เวลาฝุ่นเข้าตาผงเข้าตาเกิดความผิดปกติแล้วเสียสมดุลแล้วน้ำตาไหลพรากเลยนะฮะ เห็นไหม อันนี้คือกำเริบแล้วปกติมันไม่ได้มาไหลอาบแก้มเนี่ยไอ้มันไหลอาบแก้มมันกำเริบอะไรอย่างเงี้ยนะหรือปกติน้ำลายเราก็อยู่ธรรมดาเนี่ยนะครับนะ เราก็ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยน้ำลายมันผิดปกติออกมากวนชีวิตจิตใจเราใช่ไหม แต่บางช่วงเรารู้สึกเฮ้ยทำไมน้ำลายมันออกมาเยอะหรือบางคนน้ำลายฟูมปากอ่ะอันนั้นมันก็กำเริบไง แต่ทำไมบางครั้งเรารู้สึกเฮ้ยมันปากคอแห้งเนี่ยน้ำลายเหนียวหนืดอ้าวก็นี่ไงน้ำลายหรือเขลาเนี่ยมันหย่อนไงเนี่ยเราก็ต้องอธิบายให้ได้ นะแต่ถ้ามันไม่ไม่ทำหน้าที่หรือมันเสียคุณลักษณะไปเลยมันก็พิการ นะมันก็พิการไปเลยเพราะฉะนั้นถ้าจะอธิบายความผิดปกติ ต้องจำแนกได้ว่าเป็นกำเริบหรือหย่อนหรือพิการแต่ถ้าจะวินิจฉัย วินิจฉัยว่าธาตุนั้นน่ะ ผิดปกติอาจจะใช้คำรวมๆได้ว่า พิการหรือวิการอย่างเดียวก็ได้ เช่นตับพิการ ถ้าตับพิการในเชิงสมุฏฐานวินิจฉัย หมายถึง ตับอาจจะเป็นฝีเป็นหนองเป็นตับแข็งเนื้อผิดปกติมีพังผืดนะมีเนื้องอกมีมะเร็งอย่างนี้ตับพิการ อันนี้ถ้าพูดถึงในเชิงของ สมุฏฐานสมุฏฐานวินิจฉัยแต่ถ้าพูดในเชิงของการวินิจฉัยโรคเนี่ย คำว่าพิการมันกินรวมความทั้งกำเริบหย่อนและพิการเห็นไหมมันมีการใช้คำที่บางทีเราต้องเรียกว่าเวลาอ่านตำราแพทย์แผนไทยต้องดูบริบทประกอบครับเหมือนที่ผมพูดเรื่องพอพูดถึงตรีโทษ ก็จะมาเถียงกันเลยตรีโทษมันไม่ใช่เกี่ยวกับตรีธาตุเลยตรีโทษนะมันเป็นเรื่องของธาตุธาตุที่ผิดปกติหนึ่งธาตุก็เรียกว่าเอกโทษสองธาตุเรียกทุวันโทษสามธาตุถึงจะเรียกว่าตรีโทษ อ้าวแต่อีกคนบอกเฮ้ยไม่ใช่ตรีธาตุที่ผิดปกติเนี่ยเขาเรียกตรีโทษนะจะเป็นปิตตะผิดปกติวาตะผิดปกติหรือเสมหะผิดปกติก็เรียกตรีโทษเพราะมันเกิดโทษจากตรีธาตุมันมีคำสองคำที่ แตกต่างกันนะฮะอันนี้แค่ความหมายในเชิงของคำในภาษาแพทย์แผนไทยนะครับนะยังไม่ได้รวมอันที่เคยพูดให้ฟังว่า คำว่าเสมหะ ในแพทย์แผนไทย กับเสมหะในชีวิตทั่วไปที่เราใช้ในภาษาปัจจุบันก็ ไม่ได้เหมือนกันอย่างนี้ครับอันนี้ก็จะเรียนให้เห็นภาพทีนี้ไอ้ความผิดปกติเนี่ยเหล่านี้ครับที่มันเกิดความพิการ ไม่ว่าจะ ความพิการของธาตุไม่ว่าจะมีสมุฏฐานในลักษณะของกำเริบหรือหย่อน หรือพิการที่เรียกรวมๆว่าพิการเนี่ยนะครับ ด้านในทางการแพทย์แผนปัจจุบันก็บอกว่ามันเกิดพยาธิสภาพ นะ pathology นะ pathology ก็คือพยาธิวิทยาก็คือสิ่งที่กำลังศึกษาความเปลี่ยนแปลงในร่างกายอะว่ามันเกิดโรคหรือมันเกิดความผิดปกติขึ้นหรือที่เรียกว่าเกิดพยาธิสภาพขึ้นเนี่ยนะคนที่เจ็บป่วยหรือเป็นโรคเนี่ยมันเกิดพยาธิสภาพแบบไหนนะซึ่งการจะศึกษาพยาธิสภาพเพื่อจะบอกว่าไอ้สภาพแบบนี้ที่ผิดปกติแบบนี้ มันมาจากสาเหตุอะไรอ่ะ มันมีธรรมชาติที่เกิดออกมาเนี่ยลักษณะของมันมันเกิดยังไงมันเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับทางด้านรูปร่างลักษณะของอวัยวะที่เรียกว่ากายวิภาคทางด้านการทำหน้าที่ที่เรียกว่าสรีรวิทยา และที่ทางด้านของการทำงานในระดับเซลล์ที่เรียกว่าชีวเคมีใช่ไหมนี่มันคือการที่จะเชื่อมโยงให้เห็นว่าเออมาเรียกคนละอย่างไอ้กำเริบหย่อนพิการกับพยาธิสภาพซึ่งในการศึกษาพยาธิวิทยาหรือ pathology เนี่ยมันก็จะมีพยาธิวิทยาทั่วไปอันนี้ก็จะดูลักษณะของเนื้อเยื่อหรืออวัยวะของร่างกายเวลามันเกิดความผิดปกติหรือที่เราเรียกเกิดพยาธิสภาพ ในขณะเดียวกันมันก็มี clinical pathology ก็คือพยาธิวิทยาคลินิกก็นี้ก็จะใช้เทคโนโลยีทางห้องปฏิบัติการเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยตรวจวินิจฉัยเช่นการตรวจเลือด การตรวจการทำงานของตับการตรวจการทำงานของไตอะไรต่างๆที่เป็นห้องแลบนะครับอันนี้ครับก็จะเป็น พยาธิวิทยาเพื่อหาพยาธิสภาพ นะฮะเพื่อหาพยาธิสภาพอันนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะบอก ความผิดปกติได้มากกว่าการซักประวัติพูดคุยกับคนไข้หรือการตรวจร่างกายโดยฝีมือของแพทย์นะครับทีนี้มันมีคำหนึ่งครับ คำนี้ฝรั่งเขาเรียกว่า pathophysiology แปลเป็นไทยก็คือพยาธิสรีรวิทยาไอ้พยาธิสรีรวิทยาก็คือว่า ไอ้กระบวนการขั้นตอนกลไกที่ก่อให้เกิดการทำงานที่ผิดปกติไปของ ร่างกายไม่ว่าจะเป็นระดับเนื้อเยื่อระดับเซลล์ระดับอวัยวะต่างๆเนี่ย ที่ทำงานผิดปกตินั้นน่ะนะ มันจะส่งผลให้เกิดอาการ อาการก็คือความทุกข์ร้อนที่คนไข้รับรู้ได้นะเกิดโรคหรือเกิดภาวะผิดปกติอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยพยาธิสรีรวิทยามันจะเป็นการอธิบายถึงขั้นตอนกระบวนการกลไกการเกิดความผิดปกติในการทำงานของ อวัยวะ ของเนื้อเยื่อ นะฮะแล้วก็ของเซลล์นะเมื่อมันมีความผิดปกติเกิดขึ้นนะถ้ามันเกิดอธิบายความปกติอธิบายการทำงานของหน้าที่ของอวัยวะต่างๆในเวลาปกติเราก็เรียกว่าสรีรวิทยา physiology แต่ถ้าเกิดการอธิบายลักษณะการทำงานหน้าที่ตอนที่มันผิดปกติไปเราเรียกว่าพยาธิสรีรวิทยาก็เอาคำว่าพยาธินะมาบวกกับ สรีรวิทยานะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าแล้วถ้าเกิดเป็น pathophysiology เนี่ยพยาธิสรีรวิทยามันก็เป็นการศึกษาการเปลี่ยนแปลงทางการทำหน้าที่หรือสรีระของร่างกายในขณะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมานั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะได้ประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ